ขอลูกบอลด้วยครับลูกบอลถึงเวลาหลังเริ่มนะครับ ถึงเวลาแรกสีกรม ทีมอุ๋งอิ๋ง FC นำอยู่2-0จากผู้เล่นหมายเลข 10กวินนทัศน์และหมายเลข4เกียรติศักดิ์สมโภชสีแดงทีมเจ๊หลาบสั่งลุยบายน้อยจ้อยนะครับผู้ตัดสินที่1ปีชาขอบคุณวิจิตรผู้ตัดสินที่2สรายุทธ น้อยจันทร์ ผู้ดูแลงานจัดการแข่งขันคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกรดครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน มีมากมายหลายท่าน เราได้ทราบระยะนี้นะครับสุนทรรัตนากร ถ้วยเงินรางวัล นิกร ภากรนิพัฒน์สรวิทย์ธัญมูลสถาพรประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับบริษัทปตท.สผ.จำกัด คุณสุวรรณสุขจิตเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สระแก้วครับสำนักงานโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรประธานหอการจังหวัดเพชรสนับสนุนงบประมาณเป็นเงิน 3,000 บาทด้วยโรงงานน้ำตาลนครเพชร ด้วยครับลูกนี้ตัดบอลเข้าฟาวผู้สินปรีชาบอกฟาวก่อน แล้วก็สมาคมชาวไร่อ้อยเขต6กำแพงเพชรสนับสนุนมาด้วย บริษัทอายิโนโมโตะเฮาจำกัดบริษัททางสปอร์ตบริษัท SC เอ็นมอเตอร์เซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดสาขา1คุณธนโชติ อึ้งมหากรคุณสุวรรณวีดาริศคุณสุธรรมถิ่นสุนทรอักษรฟรีคิกครับสมศักดิ์ คุณจิวฟ้าเราหับพิบูลนาเปิดไปลูกนี้ ไม่ผ่าน ทางฝั่งที่ บอลทักอายารับสกัด เยี่ยมมา ลานแม็กพุทธาเฮียแดงวันสวรรค์อิเล็กทริกโรงสีสว่างถาวรอู่ช่างอ้วนบริการ รายชื่อผู้ให้การสนับสนุน ทำให้เกิดรายการนี้ขึ้นมา เปิดออกมาเกียงไกรสีทองอินเกียงไกรล็อกหนีเข้ามาเกียงไกรกระชาก ไหลมาเอาบุญชัยกันเกต ที่บอกซ้ายเลยเกียงไกรสีทองอินเปิดวัฒนชัย ปามกันอยู่แม่ตรงนี้บกไม่ผ่านกองหลัง สกัดเกียร์ออกมา เอาได้บอลอีกครั้งทางฝั่งทีมเจ๊หลาบสั่งลุย เอาแล้วพวกอยู่สิงห์ตัดเกียร์ไกลไม่ถึงครับตรงนี้กวินวันทัศน์ตัดบอลได้2-1กวินไปได้ไหม1 คน 2 คน 3 คนโอ้โหลูกนี้ตรงตัวครับ ผู้รักษาประตู เซฟไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตู น่าจะเป็นบุญโชคคุ้มเพื่อนหรือเปล่า โอ้โห โอ้2-0 งานหนัก2 เท่าของทางฝั่งทีม เจ๊หลาบสั่งลุย ต่อไปมารับใบส่งที่จ่ายค่าสมัครทั้งสองสนามเลยนะครับ ต่อไป สายบี ทีมแตงโมมหาชัย สายเอ ซับไพวันซับไพวัน แต่ต่อจากนี้จะเป็นคู่เขยท่าคุณ สุขนิยม พบกับทีมธวัชเจริญครับสนามหนึ่ง บอลมาถึงอ้าวลูกนี้ บุญโชคคุ้มเพื่อน มารับใบส่งชื่อจ่ายค่าสมัครพร้อมเงินประกันทีมนะครับ คู่ต่อไป ลูกบอลขอลูกบอลด้วยบอลออกเด็กเก็บบอลขอลูกบอลด้วย เด็กเก็บบอลบอลบอย บอลอยู่ไหนเอ่ย พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน มี วันนักเรียน ผู้พิเศษและก็อาวุโส อาวุโสในศึกสี่เศร้า ทีมยักษ์ใหญ่ของจังหวัดกำแพงเพชรมาพบกันที่นี่21ของทีมอุ๋งอิงแม่ซัดไกลมือลูกนี้21อดิศักดิ์มาสอน ช่วยส่งบอลด้วย ยังนำอยู่ครับอุ๋งอิ๋ง FC เสื้อสีกรมท่า สีแดงทีมเจ๊หลาบสั่งลุยตามอยู่0-2หลังมา เอาบอลไปถึงทีมเจ๊หลาบสั่งลุย ของพัดกาลเกตว่า อดีตกำลังเป็นสีมัน สิบเอกเกียรติบุญชัยกาลเกตออกครับตรงนี้ รัตนชัยบุตรพิลึกเปิดออกครับตรงนี้ บุญโชคเพื่อน เราขวามา ให้ นันทพล ซ้ายมา ไอ้ขอยักษ์อายดารัตน์ยิงลูกเปิดเข้ามือสามประตูครับ รัตนชัยขุนพิลึกเปิดออกมา ไปมาตรงนี้มาที่พงษ์พัฒน์กาลเกตพงษ์พัฒน์เปิดไปครับตรงนี้ พงษ์พัฒน์ออกไปเมื่อตรงนี้ บอลบอยบอลออกแล้วช่วยส่งบอลมาด้วย เวลาบอลออก ประจำตำแหน่งประจำหน้าที่ จับมาแล้วโอ้โหเอาวินเดียวไม่อยู่เกือบเหมือนกันลงนี้ บุญโชคเพื่อน ประตู หายไปเจอครับของอบจมันครับบุญโชคเพื่อน แชมป์ภาคศิษย์เก่าอาจารย์บอลวราวุฒิจันเจริญครับ บุญโชคแล้วก็มีสองคนยังไม่เห็นมา จิรวัฒน์ทีเงินหมายเลข3และเลิศชัยสุขขำ ศิษย์อาจารย์บอลวราวุฒิจันเจริญ แถม5นะครับ ส่งรายชื่อกันด้วยนะครับทุกทีม มาที่เต็นท์กองบริการพร้อมจ่ายค่าสมัครกวินวัฒน์ ทันหรือไม่ครับ โอ้โหเรียบร้อยไหมหมายเลข7หน้าตาหล่อแต่เบอร์7มีกี่คนเนี่ย3คน 3-0หมายเลข7ในนี้เขียนชนะชัยบุญหลงเขียนคนเดียวครับ 3-0 ลุงอิง FC นำ
กรรมการไม่ได้ มองไม่ค่อยเห็นบอลเลย
โอ้โหรัตนชัยขุนพิลึก ยิงก็เกือบจะเข้ากรอบยิงดีนะ รัตนชัยพุ่งปัดออกไปได้ครับ ทีมเผยท่าปูนสุขนิยมสนามหนึ่ง พบธวัชเจริญ ทราบว่าส่งรายชื่อกันมาหรือยังพร้อมใจกันสมัครด้วยทุกทีมที่มาแล้วครับ มาที่เลนกลางได้เลย พรพิทักษ์อายรัตน์เด่นสั้นมา สายมาเกียงไกรทีโจอิน เกรียงไกร ไกลใจริมเส้นเลย ยกข้ามฟ้าให้โคพระการเกต โอ้ยโดน เกียรติศักดิ์สมโภชเข้าสกัดฟาวครับ บุญชัยการเกต ฟรีคิกของระหว่างทีมเจ๊หลาบสั่งลุยบายน้อยจ้อย ตรงนี้เขานิยมใช้คำว่าบาย หรือว่าโดย เอาบอลพิทักษ์ซัดไกลข้ามคานครับ เยี่ยมมาก สนามโน้นน่าจะหมดแล้วโอ้โห ณัฐพงษ์อยู่สิงห์ยกเท้าสูงอันตรายนะ ผู้ตัดสิน สลายุทธน้อยจันทร์ โทษ
เราไปนู่นทีเดียวเลยเหรอ ไม่ใช่เรารอไปนู่นทีเดียวเลยใช่ไหม
ทีม ต่อสนามหนึ่งครับสนามที่ติดกองอำนวยการเลยเผยท่าปูนสุขนิยมพบธวัช เจริญ ส่งรายชื่อนะครับ ฟรีคิกของฝั่งทีม อุ๋งอิง FC โดยเป็น
ไปรวมที่ไหน
หมายเลข ไม่รู้
จอดนั่นเลย
หมายเลขศักดิ์หรือเปล่า
ตีสี่ออกจากบ้านแก
ยิงไกลมากติด ของ กำแพงผู้เล่นของทางฝั่งทีม เจลาสั่งลุยออกไปครับ ทุ่มรับลูกนี้ เกียรติศักดิ์ทุ่มเข้ามาเกียงไกรทีโชคเกียงไกรแต่ลบสวยครับตรงนี้ โอ้โหเข้าสกัดฟาวอีกแล้วครับ ตรงนี้ เกียรติไกรศรีทวีครับล้มลงไปฟรีคิก สกัดโดยผู้เล่นหมายเลข7จากไกลนะแม่ติดไหมลูกนี้พรวิทย์เจริญสุขพื้นหลังมา พรพิทักษ์อายนารักษ์เปิดมา ลูกนี้พงเพชร ไม่ผ่านเกียรติศักดิ์สองโอตักมาให้หมายเลข7ผู้ทำประตูยิงไกล เป็นพรพิทักษ์อายนารักษ์ เอา ตรงนี้ใครถึงก่อน ครับแล้วผู้ตัดสินปรีชาคำวงวิจิตรปานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง คู่ ที่3คู่นี้ผลปรากฏว่า อุ๋งอิง FC ครับเสื้อสีแดง สีกรมครับเอาชนะไปได้3-0จากผู้เล่นหมายเลข10ลูกแรกนวินนวลทัศน์หมายเลข4ลูกที่2เกียรติศักดิ์สมโภคและหมายเลข7ในนี้เขียนว่าชนะชัยบุญหลง ถ้าหาชื่อผิดขออภัยนะครับเพราะว่าเบอร์7มี3ท่านไม่รู้คนไหนเหมือนกัน